หน้าขาว
มารสายสิญจน์ทุกที่เลยนะเนี่ย
จะเห็นแล้วปะวะ <laughs> จะเห็นแล้วปะ เออไม่เห็นเลยวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โหพี่นี่เนี่ย ด่านอะไรเนี่ยอ๋อ
วันล้างอีกแล้ว
มอด เปิดตุ๊กแก
เดี๋ยววิ่งลงไปข้างล่างให้ ขอน้ำขวดหนึ่งก่อน ผีน่าจะทำลายฝั่งไอ้นั่นนะฝั่งทางขึ้นอะตรงนี้ไม่มี
โอ้นี่อยู่นี่
ขึ้นไปแล้วเหรอ ตัวอะไรอะ
โลดำโลดำโลดำ
ตัวอะไร
HEARTROCKER
อีกแล้ว
แม่งมาขึ้นทางนี้อ๋อมาผีมาผีมา
โอเคได้ทูบแล้วเดี๋ยวปักพิธีตรงจุ๊บเด็กก่อน มันไม่ได้ทำลายประตูเลยนะสักปาน
จะปาดจะบอ
โอเค ไล่อยู่ข้างล่างเหรอ
<laughs> ประตูเนี่ยพังหมดละ ประตูตุ๊กแก
เยี่ยม
พี่ใช่หมดละ
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นไล่ โอเค เจอแล้วเจอตัวแล้ว อะไรอ่ะ ไล่คนนู้นไม่รอดมาไล่คนนี้แทนซะแล้ว เออหน้าขาวเอา
อ๋อฮะฮะ ตามยูริยูริไหนไม่รู้อะ
น่าจะอยู่รีเขานะ
แม่งติดยันดิ ตามพี่อีก เวละกู
ตอนนี้ขอเอาตะปู
เอ้า เน็ต พี่วิ่งไปให้มันตีอีก พี่จะตายแล้ว
ผมสวดอยู่นะจุกเด็กข้างล่าง
โอ้โหมึงตีไกลเกิน
<laughs> ไกลจริง
พี่โดดไม่ได้เนี่ย
ตายเหรอ
น่าจะตายนะ เออว่ะตายจริงด้วย ยูริลากมาใส่
เดี๋ยวรอไปชุบให้นะ
อยู่กับยาเลย
ให้ผมช่วยเลยไหมหรือว่าไง
เนี่ยก่อนก็ได้มีคนมาชุบแล้ว ไม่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 ชุบอีกแม่งพันสายสิญจน์รอก่อนอยู่ข้างล่าง
พันพันสายสิญจน์นะ
ได้นาเป้อยู่
โอเคตอนนี้หกสิบแล้วนะ
ให้เจ็ดรับมั้ง เอ้า
<laughs> แหกทุกกฎฟิสิกส์อะคือแบบว่า
ไปไปไปช่วยได้นะไล่นาเป้อยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ามาออกมาช่วยนิดนึงแล้วก็ไปชุบต่อ
แล้ว มึงถือวิญญาณอยู่ไว้ไหมแล้วนาเป้กำลังจะมาตรงนั้นแล้วน่ะ
แล้วเป้ลงมาเหรอ
ลงอยู่ข้างล่างแล้ว
กลับ
ข้างหลังน่ะ
มาขาว
มารสายสิญจน์ทุกที่เลยนะเนี่ย
จะเห็นแล้วปะวะ <laughs> จะเห็นแล้วปะ เออไม่เห็นเลยวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โหพี่นี่เนี่ย
มึนงงกันนิดนึง โอเค ไปอยู่ มาอีกแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ขาดทูบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเอาทูบลง
ตรงไหนอะ
เออตรงแท่นลึกอะข้างล่าง
เอารอตรงจุกเด็กอะไรเดี๋ยวโยนไป
โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับใครเนี่ย
ไม่แน่ใจ ที่หาของเล่นอยู่ ที่วรรณยาม วรรณยามตาย
พยายามไปแล้ว อย่ายุ่งกับผม เออเออปลดเฟดปลดเฟดต้องปลดเฟดกระโดดลงไปเลย ดีนะโดนสายสิญจน์ด้วยเมื่อกี้ ถือว่าโอเคอยู่ฮะ จะวิ่งมาปะวะ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
สีเฟส
ประคำสามโยนไหม โอ้ไล่กันนับเป้อยู่ตอนนี้ นับเป้น่าจะกำลังจะตายขาดแล้วตอนนี้ จะช่วยยังไงดีวะ ไม่มีของเลย ตายแล้วแหละ ตายแล้วนะเป้ตายแล้ว ไม่นะนะเป้ อุ๊ย ขอโทษพี่ที่แตก ยูริกำลังสวดอยู่นะ ปักเลยไหมพี่ในในโบสถ์อ่ะหรือว่าไง เก็บไว้ก่อนปะ ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่เจ็บหรอกมั้ง
แสดงว่ามีผีมาตรงนี้แล้วนะ เอ้ยไม่โดนว่ะ ไม่เจ็บทำยังไงก็ไม่เจ็บ อยู่กับผมข้างล่างนะ ขาวก็ กำลังวิ่งไปตรงพิธี เอ้ยติด ตรงนั้นเก้าเก้าแล้วนั้นในโบสถ์อะยูริไม่ได้สวดแล้วเหลือได้ข้างในแล้วแหละ เออเดี๋ยวนะวิ่งเข้ามา พี่ไอสวดอยู่ไหมอ่ะ
เปล่าครับเปิดของอยู่
โอเค ยูริโดนไล่อยู่นะ อุ้ย ขาวแฟดก็พอแล้วโดนน้ำมนต์อีก
อีกพิธีหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
ปักสองไว้ก่อนไหมหรือว่าไงพิกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้
ข้างบนใช่ไหม
ตรงตุ๊กตุ๊กแกใช่ใช่ ยูริโดนไล่อยู่หรือเปล่านะ ใช่ยูริยูริโดนโดนไล่อยู่
ใช่ใช่หน้าแดง ไปสวยก็ได้เดี๋ยวพี่หาของ
ประมาณห้าสิบได้แล้วฮะ
ผีอยู่นี่
ลงมาแล้วบอกเลยนะ
ผีพังของอยู่
ได้หกสิบแล้ว
พี่ตายพี่ตาย
ตายแล้วเหรอ
น่าจะตาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมียาน่ะ
ไม่ไม่ทันแล้วตาย ไม่น่าไปช่วยยูริเลยตายเอง
กำ อุ้ยตกใจ
เอ้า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 
ตกใจ ตกตกตก ตกใจยูริ ตรงนี้ยังไม่เก้าเก้าเลยนะ
ตายอีกแล้ว
ลากมานี่ทำไม
ว่าแล้วยันหายไปไหน ซับหลังไว้
ตาย
ตาย
ไม่น่าทัน
ว่ามันตายชีวิตแรกเองนี่หว่าไม่น่าไปช่วยเลย ตายฟรีเลย
ทำไงดีวะเนี่ย
โอ้โห ไม่เจ็บ
ดอกไม้
ต้องแปะยันแล้วรีบวิ่งขึ้นไปหยิบวิญญาณยูริ แปะก่อนก็ได้ มันเพิ่งเฟดไปด้วย แต่ว่าวิ่งมาถูกว่ะ ชุบทันอยู่นะ
ทันปะ
ทันแหละ
เฟดพอดีเลย เฟดไปซ้ำยูริ
ซ้ำยูริเหรอ อยู่กับยูริข้างล่างตอนนี้ พันสายสิญจน์ไว้ก่อนดีกว่า ต้องหาที่เล่นน่ะ มันนวลสายสิญจน์ค่อนข้างง่ายนะ
ใช่
แต่ว่าไม่มี
พี่ไล่ยูริอยู่ ยูริน่าแตก ยูริออกประตูข้างล่าง
ออกได้ใช่ไหม
ยังยัง มันขวางประตูไว้ ไล่อยู่ข้างล่าง น่าจะออกได้ออกได้ออกได้
โอเค
ออกแล้วยูริออกแล้ว
ต้องเล่นตรงนี้แล้วแหละ
พี่พันใส่ติ่นอยู่แล้วแม่งพังของมั้ง
เห็นออร่า
ใช่ เฮโร่แม่งไม่หมด พี่ก็ลืมมีน้ำยาวิ่งมาเนี่ย เอ้า มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยตัดไปโดน
<laughs> มา
เฮ้ยกำลังยันติ
อุ้ยกัดมันติได้ ใกล้ตายแล้ว
มาข่าวตอนนี้วิ่งไป
ไม่ใช่พี่เอกนะ
จุกเด็กไป
นี่ใกล้ตายแล้ว
ให้ผมผมมีรถทานอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อ
มีประคำ
ต้องโดดไปฉีดถ้าฉีดยา
ตาย กะจะไม่โดนพี่เอกแตะตัวแล้วเนี่ยโดนตีไปตั้งสองทีทั้งเกมไม่โดนเลย เกือบได้คอนเทนต์ ไม่ <laughs> เป็นไรคอนเทนต์เหมือนกัน โอ้ยคลิปนี้ตั้งสิบห้านาทีสิบสี่เด็ก ไม่เป็นไรตัดออก
เฮ้ยเนทเอาคนเดียวเลย
โอ้โห
ดูเปิดพี่ดิ
อุ้ยคะแนนเก้าร้อยอ่ะ โคตรสุด ตอนนี้
เอามาพันสายสิญจน์เพื่อนแม่งแย่งตำแหน่ง